สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบเราคณะเกี้ยวช่วงเวลาเที่ยงนะครับท่าน 12 นาฬิกา 10 นาทีนะครับผม อันนี้พาชมนะครับผมงานทอนะครับผมอันนี้เป็นสีเขียวนะทุกท่าน <laughs> แต่ว่าสีจริงเขาจะไม่ได้ดำนะครับทุกท่านแต่โทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นสีดำนะครับผม อันนี้ที่จริงสีจริงเขาจะเป็นสีออกชมพูข้างนะครับผมทุกท่าน นะครับผม แต่ว่าพอเราถ่ายรูปออกมาในโทรศัพท์เนี่ยมันสีเขียวนั่นก็เป็นดำๆนะครับทุกท่าน แต่สีจริงสวยนะครับทุกท่านนะ ไม่ได้ดำนะครับผมจะเป็นสีออกชมพูเลยนะครับผม ไหมบ้านนั้นท่านก็จะมีขี้ไหมตรงเนื้อผ้าบ้างนะท่านหนานะครับผมหนาแน่นดี พื้นส่งท้ายนะครับทุกท่านของคอลเลกชันและนะครับผมคอลเลกชันนี้ Hookkhamบุปผาสวรรค์นะครับผม ตัดทอเพียงหนึ่งผืนเนาะเป็นคอลเลกชันฤดูร้อนนะท่านของปีนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จเราก็จะทักให้พี่ดูนะครับผม <laughs> ดูสิครับทุกท่านมันแปลกนะทุกท่านเนาะที่จริงสีเขาไม่ได้ดำนะทุกท่านเนี่ยโทรศัพท์ออกมาเป็นดำนะ แต่ที่จริงเนี่ยสีเขาดูในตาเปล่าเลยเป็นสีชมพูชมพูคลั่งนะครับช้ำๆหน่อย นะครับผม มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเข็นควบสีใหม่แล้วทีนี้พอเวลามันมาตัดผ่านนะครับท่านกับสีตารางหลักมันเนี่ย มันเลยทำให้เป็นสีมันเหลื่อมๆหลายๆสีมันทับๆกันเนาะมันก็เลย ทำให้เป็นแบบว่าสีมันเลยเป็นหม่นๆนะครับผมที่จริงเนี่ยสีเขาไม่ได้ดำเลยนะครับท่านดูที่ตานะครับผม สีจะเป็นสีสดใสอยู่นะครับท่านแต่ว่าเราพยายามที่จะ control สีนะครับท่านให้มันลงตัวนะครับผม นะครับ ใกล้ๆสิ้นเดือนเนาะท่านคงเสร็จนะครับผม ห้องหนึ่งนะครับผม